Let's go.
โอ้ยเพื่อนๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ รถผมยางแบนนะครับ รถยางแบนนะครับ ล้อหลังยางแบน แย่แล้ว โอ้ย เช็คก่อน รถมันยางรั่วครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันแต่ผมหารูรั่วไม่เจอนะ แต่ผมไม่รู้ว่า
รั่ว เส้นนั้นอ่ะ
ข้างหลังครับ
ข้างหลังโอ้รถมันมี
เจอแล้วครับเพื่อนๆ มาจากรูเดิมนะครับ นี่ผมก็ใช้ โฟมล้างหน้านะครับในการ เทสนะครับ น้ำยาดูเพราะว่าตะกี้ ดูเบื้องต้นแล้วไม่มีรูรั่วนะครับ นี่ก็รู้แล้ว จาก เนี่ยเพื่อนๆผมใช้วิธีนี้นะ ขอบคุณมากครับลุงโอ้ย
เนี่ยวัดดีเนาะ
ขอบคุณมากครับ น่าจะรั่วรูเดิมครับผม เดี๋ยวต้องปะยาง
ไกล
อุปกรณ์ช่วยชีวิตผม
อ๋อ
ผมเคยไป รั่วอีกทีนึงนู่นแถว เส้น เลียบโขงที่มันวิ่งมาจาก เพชรบูรณ์
โอ้มาจากนู่นเพชรบูรณ์มาจากนู่น
ไปเลยอ่ะใช่ ครับเคยรั่วมาทีนึงตอนนั้นก็
มาทางจังหวัดเลยทางนู้นมาเนี่ย
ใช่ตรงนั้นมัน โหมันก็ประมาณแบบไม่มีที่ ไม่มีร้านป่ายาง เนี่ยอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับ ที่ควรต้องมีติดรถเอาไว้ ครับนี่สองอย่างนี้ครับ ก่อนช่วยชีวิต
ถ้านู่น
ระหว่างทาง
มันจะมี
อุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับ
ก่อนไปหนองคายนะ เลยบึงกาฬไปหน่อยมันจะมีทางโค้งอะไร มันถามว่าจะช่วย โชคดีรถตู้มันถูกคน
แห้งสักนิดนึงนะครับแล้วผมก็จะ ตัด ส่วนนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้มันเรียบนะ เพราะไม่งั้นถ้าปล่อยไปปุ๊บ รถวิ่งไปมันจะกระดกนะครับ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเติมลมนะ มาดูว่ามันจะรั่วอีกไหม นะครับ อันนี้ผมใส่ไป2อัน เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามัน จะอยู่ไหมมันยังจะรั่วอีกไหม ตัวปั๊มลมก็ขึ้นไวอยู่นะครับ คิดว่ามันน่าจะไม่รั่วอยู่แล้ว ตะกี้มันขึ้นค่อนข้างช้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ใช้เติมตัวนี้ได้ประมาณ4ล้อนะครับ แบบว่า รั่วๆ4ครั้งนี้สามารถเติมได้นะ ยังไงเราก็ต้องเตรียม power bank เอาไว้ด้วยนะ ผสมน้ำไปสักนิดนึงนะครับ ผสมแล้วเราก็ ป้ายไปเลยนะครับ โอ้ ไม่ไหว รั่ว ไม่ได้นะเพื่อนๆไม่ไหว รั่วแต่มันค่อนข้างที่จะใหญ่ ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวต้องไปหาร้านปะ โอเคครับเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะ สรุปนะครับ ยางรั่ว3รูนะต้อง ให้ทางศูนย์ Honda เขาถอดให้นะ แล้วก็เอาไปปะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างปะนะครับไม่รู้ว่ารั่วยังไง3แผล แต่โชคดีนะครับร้านปะยางอยู่ไม่ไกล จากศูนย์ Honda มากนะ ร้านปะยางอยู่ โชคดีนะร้านปะยางอยู่ ตรงนู้น เส้นทางการเดินทางของผมวันนี้นะครับผมก็จะเดินทางออกจากลานกางเต็นท์เจ้าสำราญนะครับไปกางเต็นท์ที่นอนโขงโฮมสเตย์นะครับทุกคนจังหวัดบึงกาฬ ระยะทางรวม221กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง11นาทีนะครับทุกคน หลังจากที่เราออกจากตัวเมืองนครพนมนะครับเราก็วิ่งไปตามเส้นทางหนองคายนะครับ พอเราวิ่งไปได้สักพักนะครับ เราจะลอดใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ด้วยนะครับทุกคน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับ ก็จะข้ามจากนครพนมไปยังแขวงคำม้วนนะครับ ประเทศลาวนะครับทุกคน อันนี้ทุกคนก็สามารถที่จะ ข้ามไปยังประเทศลาวได้ทางนี้ก็ได้นะครับ พอผมขับมาสักพักนะครับ GPS มันก็พาผมเข้าป่ามันเฉยเลยนะครับ ผมก็เลยเช็ค GPS ดูนะครับทุกคน ก็คือสุดท้ายนะครับ ผมขับเลยแยกมานะครับ ก็คือเส้นทางที่เราจะไปนอนโขงโฮมสเตย์เนี่ย มันจะเดินทางได้2เส้นทางด้วยกันนะครับ ก็คือเส้นทาง 212 นะครับ ก็คือเป็นเส้นทางที่วิ่งเลียบโขงไปยังบึงกาฬนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ คือเส้นทาง 2032 นะครับ ระยะทางมันอยู่ที่ประมาณ 251 กิโลเมตรนะครับ ก็มากกว่าเส้นทางเลียบโขงเนี่ยอยู่ประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ ผมก็เลยต้อง วิ่งตัดเข้าป่ามันนะครับทุกคน เพื่อมุ่งเข้าไปสู่เส้นทางเลียบโขงเหมือนเดิมนะครับทุกคน อันนี้ผมก็เลยหยิบมือถือนะครับ มือซ้ายผมก็หยิบมือถือถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ส่วนมือขวาผมก็บิดคันเร่งนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ก็ผมก็เกือบจะรถล้มนะครับ เพราะว่า ทางมันไม่ค่อยดีนะครับ มันเป็นหลุมเป็นคลื่นนะครับ พอผมขับไปได้สักพักนะครับ ก็เจอหลุมขนาดใหญ่นะครับ 3-4 หลุมติดกันนะครับ จนรถผมเนี่ยเกือบล้มเลยนะครับทุกคน อันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ที่รถไม่ล้มนะ ก็ประคองรถไปนะครับ จนถึงเส้นทางปูนละ พอถึงเส้นทางปูนนะครับ ผมก็ได้จอดรถเช็คนะครับ ว่ารถมันมีอะไรผิดปกติบ้างไหมนะทุกคนนะ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่พบความผิดปกติอะไรนะครับ ของตัวรถ Honda นะครับ ผมก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนอีกไม่ไกลประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ผมก็จะเจอทางออกนะครับ พอผมเจอทางออกแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ทุกคน เราก็จะเจอถนนลาดยางนะครับ เส้นนี้คือเส้น 212 วิ่งไปยังจังหวัดบึงกาฬนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มารีวิวดึกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าผมถึงที่นี่ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ มันมืดหมดละถึง 6:10 น.นะครับ กว่าจะกางเต็นท์เสร็จก็ 6:40 น.นะครับ ก็ผมจะมารีวิวพื้นที่กางเต็นท์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์ผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีเก้าอี้ มีโต๊ะนะครับ โต๊ะนี้ก็ของเจ้าของร้านนะครับ ก็มีพัดลมตัวหนึ่งนะครับ ผมมีแค่นี้เองนะ ลานนี้นะครับ เป็นลาน ที่ เงียบสงบนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเงียบสงบมากๆนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆลานก่อนนะครับ อันนี้คือรอบๆลานเนาะ ด้านข้างนะครับ ด้านหันหน้าเข้ามาด้านขวามือตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หญ้าโล่งๆนะครับ ทางนี้เป็นแม่น้ำโขงนะ ฝั่งนู้นก็ที่เห็นไฟตรงนั้นอ่ะ ก็เป็นฝั่งลาวนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นบริเวณจุดกางเต็นท์ของทางนอนโขงนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะใช้สำหรับ ปาร์ตี้สังสรรค์นะครับ ต้องบอกว่า โต๊ะตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับกลุ่มที่มากันหลายๆคนนะครับ เพื่อนๆ ที่นี่เขามีเตาย่างให้ด้วยนะครับ ย่างหมูย่าง เนื้อย่างอะไรนะครับ หรือหมูหันอะไรเงี้ย น่าจะสามารถย่างได้นะครับ พื้นที่นี้บอกก่อนว่าพื้นที่นี้เหมาะสำหรับคนที่มาปาร์ตี้นะครับ ผมว่าที่นอนโขงเนี่ยเหมาะมากนะครับ มีโต๊ะนะครับ มีเก้าอี้รอบนะ ตรงนั้นก็เป็นอีกโต๊ะหนึ่งนะ แล้วก็มีอีก3โต๊ะตรงริมโขงตัวนั้นนะครับ บริเวณนี้มัน เหมาะสำหรับ ปาร์ตี้เนาะ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นั่งกินนั่งสังสรรค์นะครับ ที่นอนโขงที่บึงกาฬเนี่ย เหมาะมากนะครับ แล้วก็ ค่ากางเต็นท์เนี่ยแค่คนละ100บาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำของจุดกางเต็นท์นะครับ มีอยู่ ที่เดียวนะ ห้อง ก็จะเป็นห้องอาบน้ำกับห้องส้วม อยู่ในห้องเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ฝักบัวนะครับ แล้วตัว ห้องตัวส้วมเนี่ยเป็นแบบชักโครกเนาะ ก็สะดวกสบายดีนะครับผมให้ดูรอบๆนะ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับว่า ให้คะแนนเท่าไหร่นะสำหรับผม ให้8-9 คะแนนนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่สะอาด สะอาดนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันเนาะ ปิด แล้วถัดมานะครับ ก็เป็น ซิงค์ล้างจานนะครับ ก็ทำอาหารเสร็จก็สามารถที่จะมาล้างจานตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆ ข้างล่างก็เป็นที่ ปิ้งย่างครับ ทางร้านมีให้เนาะ แล้วก็ ทางร้านมี ที่พักจำนวน2ห้องนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืน34 นาทีครับ อุณหภูมิก็ 26 องศานะครับ ตอนนี้ก็อากาศ ลมพัดเข้ามาชายฝั่งนะครับ พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะ หนาวมากนะครับตอนนี้ นี่ก็เปิดเพลงฟังนะครับ แล้วก็ จิบเบียร์นะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาเก็บของเข้านอนแล้วฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ก็ที่นี่ก็นอนโขงนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว จุดกางเต็นท์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เมื่อคืนรีวิวตอนกลางคืนไปแล้วเนาะ มาดูรีวิวตอนเช้ามากนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นริมโขงนะครับทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ เนี่ย ฝั่งประเทศลาวหมดเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ มันมีเส้นทาง ผมคิดว่าน่าจะเป็นเส้นที่ใช้สำหรับเดินดูริมโขงเนี่ยแหละครับ ตรงข้างหน้าตรงนี้เป็นที่กางเต็นท์ของเรานะครับ เพื่อนๆ ที่ผมก็เดินลงมานะครับ เดินลงมาก็จะมี ทาง นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับทุกคน ดูท้องฟ้านะครับ คือมองจากข้างล่างขึ้นไปสวยงามนะครับทุกคน เนี่ย ฟ้าวันนี้ก็เป็นเมฆมีเมฆแบบเป็นเมฆขั้นบันไดครับ ดูดิครับทุกคนสวยไหม เป็นขั้นๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีตรงกลางเป็นท้องฟ้านิดหน่อย ครับ แล้วจะมีเมฆลอยเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน พอแสงมันขึ้นมามันสาด โดนเมฆครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมวิวนะ เส้นทางเดินริมโขงนะทุกคน พาดูว่ามัน เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะ บรรยากาศหน้าที่ลานกางเต็นท์ของเรานะครับ เห็นไหมฮะทุกคน นี่ว่าสวยงามนะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:15 น.นะ อากาศตอนเช้าก็ ถ้าเท่าที่ผมสัมผัสนะครับ ขนลุกนะฮะ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 26 องศานะ 25-26 องศาตอนนี้ตอนเช้า เมื่อคืนก็ นอนหลับสบายนะครับ มาเที่ยวแบบนี้ก็มีความสุขนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับเวลาการทำงาน ไม่ต้องตื่น แล้วก็ลุกขึ้นไปทำงานนะครับอยากทำอะไรก็ทำครับทุกคน อยากเดินเล่นก็เดินอยาก เดินชมวิวริมโขงก็เดินนะครับทุกคน นี่ถ้าผมเอารองเท้าวิ่งมาด้วยผมก็จะมาวิ่งอยู่นะครับเนี่ย พอดี เมื่อกี้ดูในแผนที่นะทุกคนจุดกลางเต็นท์ของเรานะครับมันจะ ไอ้สองที่ก่อนหน้านี้มันจะขึ้นทางข้างหน้าเรานะครับแต่ว่าครั้งนี้มันขึ้นทางด้านหลังนะครับทุกคนเห็นไหม โอเคครับวันนี้ผมก็มารีวิว ลานกลางเต็นท์ ตรง ข้างหน้า ของ ที่นอนโขงนะครับจังหวัดบึงกาฬก็ เดี๋ยวผมรีวิวแค่นี้ก่อนละกันเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เก็บ เต็นท์เก็บของนะครับเรียบร้อยแล้ว เตรียม ออกเดินทางไปต่อนะครับ ก็ ที่นี่ก็ สวยงามนะครับก็ทุกคนก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่า มันสภาพที่เห็นเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นแบบไม่มี เต็นท์กลางนะครับมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะทุกคนนะ เห็นไหมครับ ก็เหมาะสำหรับปาร์ตี้นะครับสายปาร์ตี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดเตาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเตา อย่างนี้เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับผมก็ต้องรีบออกเดินทางไป ต่อนะครับ ก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะข้ามไปฝั่งลาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปต่อนะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ผมต้องเดินทางต่อแล้วนะ จากไปด้วยภาพบรรยากาศ ทั้งข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ